ສະบายดีตอนแลงๆท่านผู้ชม พบกับ Terry Laos Tours เป็นครั้งทำอิฐที่เอารถจักรออกมาทัวร์เขตอ่าต่างแขวงของประเทศลาวเนาะ เมื่อกี้นี่แวะเติมน้ำมันอยู่ปั๊มเสือไฟลาวเนาะอยู่บ้านนาซอน เต็มเลยเนาะแสนห้าสิบพันกีบได้อยู่สิบปลายลิตร และคลิปนี้เนาะคลิปนี้เราอยากพาใช้เส้นทางจากเลขทางเลขที่สิบสามที่เราเห็นนี่เนาะเป็นทางเลขที่สิบสามลัดออกไปทางแคมป์ของเนาะเพราะว่าอยากไปหลายเทื่อแล้วแต่ว่าบ่มีโอกาสได้ไปสุดนี้ขี่รถจักรก็เลยว่าถ้าว่าทางบ่ดีก็น่าจะไปได้ง่ายกว่าขี่รถเก๋งเนาะก็เลยว่าอยากลองเบิ่งอะติดตามไปนำกันเด้อเขตนี้แม่นบ้านนาซอนเนาะประชาชนกำลังตากข้าวเนาะเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วเดะนี่ช่วงนี้ เป็นฤดูเก็บเกี่ยวเนาะอยู่ที่ประเทศลาว อยู่ที่บ้านนาซอนนี่จะมีเส้นทางลัดไปบ้านบางนาวคือกัน ระยะทางแปดกิโลเมตรอันนี้ข้างหน้านี่เบื้องซ้ายมือนี่ท่านผู้ชมทางเส้นนี้ฮะเป็นทางดีเนาะเป็นทางปูยางอย่างดีเลยไปฮอดแคมป์ของ ไปบ้านบางนาว แต่ว่าเส้นแคมป์ของหั้นบ่ดีเนาะเป็นทางเป็นทางดินแดงแบบนี้แหละแล้วแล้วก็เส้นทางนั้นเราเคยไปแล้วเนาะเส้นทางเมื่อกี้นี่แล้วเราจะพาไปอีกเส้นทางหนึ่งอยู่แถวๆบ้านเวินเนาะข้างหน้านี่อุ้ยกลายบ้านนาซอนมาหน่อยหนึ่งอยู่นี่มีบุญเด้นี่น่ะมีเสียงเสพเนาะมีคนมาขายเครื่อง มีเครื่องเล่นสไลเดอร์หยังแต่ว่าบ่ได้เข้าดอกเนาะสิกลับไปนครหลวงโอ้มีคนมาขายปิ้งไก่ข้าวหลามปิ้งไก่พร้อมแถวนี้จะเป็นหลักสี่สิบเนาะเขาเจ้าเอิ้นยังขึ้นกับเมืองปากงืมอยู่เดะนี่บ้านหนองบัวทอง ทางที่เราจะไปก็ข้างหน้านี่แหละ ตอนนี้เรามาฮอดจุดทางแวะที่เราจะแวะไปท่านผู้ชมถ้าว่าออกมาจากนครหลวงก็คือแถวนี้จะเป็นกิโลเมตรที่สี่สิบเนาะแนมเห็นทางเชื่อมต่อจากทางเลขที่สิบสามไปแคมป์ของก็คือเส้นนี้เห็นเขาเจ้าปูคอนกรีตบางส่วน แต่ว่าบ่รู้ว่าแล้วเบิดบ่เนาะคลิปนี้เฮ็ดขึ้นมาเพื่อเป็นข้อมูลให้นักเดินทางเนาะคนที่จะเดินทางแล้วก็ใช้เส้นทางนี้ว่า ເສັ້ນທາງນີ້ເປັນຕາທ່ຽວບໍ່ຫຼືຈັ່ງໃດເນາະ ສ້າງຮອດไสแล้ว ก็เห็นอยู่แหละว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะ แต่ว่าສ້າງຮອดไสเนาะ ສ້າງแล้วแล้วบ่หรือว่ายังบ่แล้วเนาะ จะพาไปเบิ่งในคลิปนี้แหละเนาะ ระยะทาง เจ็ดจุดสาม กิโลเมตร เจ็ดกิโลเมตรกว่าๆเนาะ เบิ่งในแผนที่ Google ก็ใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณเก้านาที แต่ว่าเราค่อยแล่นก็น่าจะหลายกว่าหั้นอยู่ โอ้ รถหลายๆ ผู้คนเดินทางกลับเข้าสู่นครหลวงเนาะ ในตอนแลงๆวันอาทิตย์ หลายขนาดรถนี่ เป็นสายยาวเหยียดเลย ไป เราติดตามไปนำกันเนาะ รถยังมาหลาย เดี๋ยวให้รถไปก่อน หลายพิลึกรถนี่ น่าจะเบิดแล้วบัดนี้ เด้มีรถไปอยู่เด้นี่ ตามหลังเขาเจ้าไปเลยเรา ก่อนหน้านี้มาขี่รถเก๋งมาบ่มั่นใจว่ามันสิดีบ่นะ ก็เลยว่าบ่ไปเนาะ บ้านหนองบัวทอง นี่ก็ห้องการบ้าน อ่ะ ต่างชมหมู่บ้านเลยเนาะ แล้วก็เบิ่งเส้นทางไปนำกันเลย เส้นทางก่อนหน้านั้นเนาะ แถวบ้านนาซอนลัดไปบ้านบักนาวหั้นก็คือเป็นทางยาง แต่ว่าไปฮอดบ้านบักนาวเนาะ เส้นทางแคมป์คองหั้นเป็นทางแบบว่าเป่เพแรง ในครั้งก่อนที่เราไปเนาะ แต่ว่าผ่านมาสองปีแล้วเนาะ ก็บ่รู้ว่าปัจจุบันนี้ดีหรือบ่ดี แต่บ่กล้าไปเนาะ บ่กล้าไป ก็เลยอยากอยากเบิ่งเส้นทางนี้บัดนี้ ที่เห็นก็คือเข้ามานี่ก็ปูคอนกรีตอย่างดีเลย ปูซีมังเนาะ เส้นทางซีมัง อันนี้ก็เป็นลักษณะบ้านเรือนประชาชน โอ้ เขาเจ้ามีเฟืองพร้อม ถ้าว่าดีแนวนี้แล้วเบิดนี่ถือว่าโอเคเดะเนาะ คนที่อยากเดินทาง เป็นต้นแม่นชาวบ้านที่อยู่แถวแถวเลียบตามแคมน้ำของ เขตเมืองหาดทรายฟองอะนะ บ่อยากแล่นเข้าไปในตัวเมืองเวียงจันทน์เนาะ เพื่อจะลงใต้เนาะ ออกมาทางนี้เลยก็น่าจะสะดวกสบาย เพราะว่าเรารู้แล้วว่า เส้นทางจากบ้านบักเหี่ยว จุดแคมป์ของอะนะ จุดที่เส้นทางนี้ไปเชื่อมต่อหั้นเป็นเส้นทางปูยางแบบสภาพดีเลยเนาะ ดีอีหลี เออ จุดนั้นเรารู้แล้ว แต่ว่าเส้นนี้เรายังบ่รู้เนาะ ก็เลยมาสำรวจเบิ่ง จั่งใดก็ติดตามไปนำกันเนาะท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกัน เขตนี้มันก็ค่อนข้างว่าเป็นเขตนอกๆแหน่เนาะ จะมีทุ่งไร่ทุ่งนา หลักสามสิบแปด โอ้ มีดินแบ่งขายพร้อม ใครอยากมาอยู่มาปลูกเรือนปลูกซานอยู่ก็มีดินแบ่งขายพร้อมเนาะ แต่ว่าค่อนข้างไกลเนาะ สามสิบแปดหลัก สี่สิบหลักจากเวียงจันทน์ออกมานี่ก็ถือว่าไกลเติบ เออ ถ้าว่าเส้นทางนี้สร้างแล้วเบิดแบบนี้เบิดเลยฮอดจ้ำแคมของเลยนี่ก็ถือว่าชมเชยเนาะ คักหลาย อาจจะยังบ่แล้วคัก แบบว่าอาจสิยัง อ่า การแต้มเส้นจราจรบ่ แต่ว่าการปูซีมังนี่ถือว่าแล้วแล้วนี่ เข้ามาได้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนี่ถือว่าโอเคเนาะ สองข้างทางก็สิมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ โอ้ ข้าวสุกเหลืองงามเลย สองข้างทางเลย เจ็ดหลัก เจ็ดกิโลเมตร ถือว่าบ่ไกลเดะเนาะ หรือว่าไผที่เดินทางมาจากทางปากซันเนาะ ทางภาคใต้ อยากเข้ามาแถวเชียงควนเนาะ มา มาหลิ้นมาเที่ยววัดเชียงควน สวนวัฒนธรรมเชียงควน เอ่อ โดยที่บ่อยากเข้าไปในนครหลวงเนาะ มันเวิ้งเดะ ทางมันเวิ้ง ลัดเข้ามานี่ก็ได้เนาะ ลัดเข้ามานี่แล้วก็เลียบไปตามนำเส้นทางแคมของ เออ เดี๋ยวไปฮอดเส้นนั้นเราก็สิถ่ายให้เบิ่งหั้นแหละว่าสภาพเส้นทางมันดีขนาดใดเนาะ เราผู้เคยไป เคยเที่ยวแล้วก็รู้ว่าเส้นทางนั้นมันดีเนาะ จากจุดที่เส้นทางนี้ไปสุดนี่นะ ดีเดะ เป็นทางปูยางแบบอย่างดีเลย โอ้ นอกๆมาก็ยังมีเรือนงามๆเนาะ โอ้ มันหยังอันนี้ สางน้ำมันหวะ สางน้ำมันเดะนี่ นี่มีเรือนหลังใหญ่ แต่ว่าเรือนเป็นแบบห่างๆเนาะแถวนี้ งัวควายนี่หลายโพดเนาะ โอ้ สิแม่นดินเขาเจ้าแบบแบ่งขายบ่นี่เป็นตอนเป็นตอนปลูกเรือนอยู่ อยู่นอกหลายก็บ่ม่วนเนาะ มันเงียบเงียบอะนะ ขับมาแล้วก็เงียบ ก่อนหน้านี้เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางแดงหั้นแหละ ก่อนเพิ่นก่อสร้าง จะสังเกตเนาะเส้นทางใหม่ที่เพิ่นสร้างอยู่ในประเทศลาวน่ะส่วนหลาย เพิ่นจะเฮ็ดเป็นทางคอนกรีตเลย เป็นทางปูคอนกรีตแบบนี้ ทางซีมัง ມັນໜ້າຈະກຸ້ມດົນກວ່າທາງຢາງເນາະ ໂอ้ ມີເສັ້ນ ອ່າ ມີໝູ່ບ້ານຕາມແຄມທາງໄປເລື້ອຍໆເນາະ ຍັງຍາວໄປຮອດພຸ້ນເສັ້ນທາງນີ້ ໄປ ເຮົາເດີນທາງເບິ່ງກັນຕໍ່ເນາະ ນີ້ ອັນນີ້ຊິແມ່ນຮ້ານເນາະ ຮ້ານສ້ອມແປງ ເປັນກະລາສ້ອມແປງຂະໜາດໃຫຍ່ເລີຍ. ໂອ້ <laughs> ຕະຫຼາດເຄື່ອນທີ່ ຄັກຢູ່ເດະເນາະ. ໂອ້ ໄດ້ທາງດີທາງງາມແລ້ວກໍເຂດນີ້ກໍຊິຈະເລີນແຫຼະເມື່ອໜ້ານີ້ເນາະ. ຕໍ່ໄປກໍຊິມີບ້ານເຮືອນຫຼັງໃຫຍ່ໆມາຕັ້ງຢູ່ເນາະ. ໂອ້ ກຽມເຮັດງານບຸນບໍ່ນີ້ ບໍ່ແມ່ນ <laughs> ເດີໂຮງຮຽນເຂົາເຈົ້າປັ່ນເຂົ້າເນາະ ເກັບກ່ຽວ ເກັບກ່ຽວເຂົ້າ. ມີຮ້ານຂາຍເຄື່ອງຂາຍກ້ວຍ ໂອ້ ຂາຍກ້ວຍ ໂອ້ ຢ່າແຫຼະເນາະ ຂ້ອຍຊິຊື້ກ້ວຍບໍ່ຊື້ລະ. ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນເສັ້ນທາງເຊື່ອມຕໍ່ໄປທາງເສັ້ນບ້ານບັກນາວຫັ້ນ ຫຼືບໍ່ແມ່ນ ໜ້າຈະເປັນທາງເຂົ້າບ້ານຫຼາຍກວ່າ ເສັ້ນນັ້ນມັນຢູ່ໄກເຕີບເດະ ໄກເຕີບເນາະ. ຮ້ານຄ້າ ໂອ້ ຢູ່ນີ້ກໍເປັນສາມແຍກລະ ຮ້ານຂາຍເບຍລາວ ຈັກຫຼັກແຫຼະເນາະນີ້. ໂອ້ ທາງເຂົ້າວັດ ໂອ້ ວັດງາມເດ້ນີ້. ໂອ້ ອາຈົວຂັບລົດຊາເລັ້ງ ໂອ້ ຊິ່ງຂະໜາດອາຈົວ. ໂອ້ ວັດນີ້ງາມເດ້ນີ້ ວັດສະຫວ່າງພະໄກສອນ. ເຂົ້າມາໄກເຕີບເລີຍເນາະ ຫົນທາງກໍຍັງດີຢູ່ ຫົນທາງກໍຍັງດີຢູ່ ເຂົ້າມາໄກເຕີບລະ. ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນປ້ຳນ້ຳມັນຮ້າງ ແມ່ນເຂົາເຈົ້າຕາກເຂົ້າ ໂອ້ ເຮັດແບບຫວຽດນາມເລີຍວ່າ ຕາກໃສ່ແຄມທາງແບບນີ້ເລີຍ ແບບຫວຽດນາມ ກາຍໄປຫວຽດນາມ ເຂົາເຈົ້າຕາກຢູ່ ຢູ່ແຄມທາງແບບນີ້ເລີຍເດ້ ທາງຫຼວງອະ.
ທົ່ງນາແถวนี้กว้างใหญ่ดีขนาดเลย โอ้ ได้ฟีลแบบชนบท คักอยู่เดะเนาะนี่ กำลังขนข้าวขึ้นรถ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ขึ้นจากไร่จากนาแล้วก็ มาอยู่กับครอบกับครัวเนาะนี่ โอ้ ได้ทางดีแล้วแถวนี้ ชมเชยชมเชย คักหลายเนาะ คักหลายทางนี่คักหลาย สร้างได้แบบได้มาตรฐานเลยเนาะ อือ อยากได้แบบนี้เนาะ มีหนองสระ มีทุ่งนาเนาะ มีเถียงนา เลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ อยู่แบบชีวิตพอเพียงเนี่ย ความสุขแหละนี่ท่านผู้ชมเอ้ย ไผมักแนวนี้นี่เนาะ นี่คัก น้ำนี่น่าจะเป็นน้ำคำบ่แถวนี้ น้ำขังเลยนี่ คักอีหลี อ๋อ ทุ่งนาแถวนี้กว้างใหญ่ กว้างใหญ่ไพศาล โอ้ นี่ก็มีหนองบัวอีกเนาะนี่ มีหนองบัวอีก โอ้ ดอกบัวหลายขนาดเลย ดอกบัวสีแดงๆอะนะ ไปแกงแซ่บๆเดะ ใครเคยกินบ่ คักขนาดเลย โอ้ รถจนคอนเนาะ ไปขี่ทางวิบาก ทางดินแดง มีเสียงคอนเลยทางหน้า อืม ทางดีแล้วก็ มันก็สิพัฒนามาตามเนาะ โอ้ เห็นรถ เห็นรถอันน่ะก่อสร้างอยู่หั้น หรือว่าสร้างฮอดหั้นว่าจั่งใดนี่ แต่ว่าเราเข้ามาไกลเติบเนาะ ประมาณห้าหลักแล้วบ่เนี่ย นี่เนาะ ตอนแลงๆมาเนาะ เอางัวเอาควายกลับบ้านกลับช่อง เอ้า เบิ่งเส้นทางมื้อนี้เนาะ พาเบิ่งเส้นทางลัด จากทางเลขที่สิบสาม ลัดมาทางแคมป์ของ แถวบ้านบักเกี้ยว บ่แม่นบ้านบักนาวนะ บ้านบักนาวจะก่อนหน้านี้อีก ວັດເນາະ ອືມ ກຳລັງອະນາໄມແຄມທາງເນາະ ສ່ວນອອກກໍບໍ່ອອກ ມັນຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ລົດ ອັນນ່າ ລົດນ້ຳມາສີດອອກເນາະ ລ້າງທາງ ເອົານ້ຳລ້າງ ແຖວນີ້ຄ່ອນຂ້າງປ່ຽວເລີຍເນາະບັດນີ້ ເຢັນເວີຍ ສອງຂ້າງຄືຊິແມ່ນເປັນປ່າໃຫຍ່ເຕີບເນາະ ເຢັນໆເຂົາວ່ານີ້ນະ ເບິ່ງກັນໄປເນາະ ຜູ້ໃດຢາກໃຊ້ເສັ້ນທາງນີ້ເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ ເປັນ ເປັນຕາທ່ຽວບໍ່ເນາະ ເອີ ຫຼືວ່າບໍ່ເປັນຕາທ່ຽວ ເບິ່ງໄປນຳກັນມື້ນີ້ ແຕ່ວ່າຕາມທີ່ເຂົ້າມານີ້ກໍມີແຕ່ສວນຢາງ ແຖວນີ້ມີແຕ່ສວນຢາງ ເປັນພືດເສດຖະກິດຂອງປະຊາຊົນເຂດນີ້ເນາະ ທາງນີ້ກໍກຳລັງບຸກເບີກຊິອັນນັ້ນບໍ່ນີ້ເນາະ ປູກມັນບໍ່ ຫຼືປູກຢາງ ໜ້າຈະໃກ້ຊິຮອດແລ້ວເນາະ ນີ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດໄລ່ທາງມາຮອດນີ້ບໍ່ อ๋อ นี่ๆๆ อยู่นี่ก็มี อั่น อาคาร มีห้องการหยังหวะ เป็นหยังน้อนี่ บ่มีป้ายบอกเนาะ ลึบหมดแล้วป้ายก็ น่าจะเป็นอาคารที่สร้างไว้แต่โดนเก่าแก่แล้วนะ บ่รู้ว่าแม่นหยัง เป็นโรงงานบ่ เป็นโรงงานเด้อ โรงงานเก่า โอ้ ยาวเติบเนาะ <laughs> เขา อั่น Google บอกว่าเก้านาทีหั้นขี่ไวเนาะ อันนี้เราขี่ช้าเดะ อันนี้เราขี่ช้า น่าจะใกล้จะฮอดแล้วเนาะ มาได้ไกลเติบแล้วเดะนี่ โอ้ เข้ามาเลิกๆนี่ก็มีโรงงานเดะนี่ ฝาสีเขียวนี่ น่าจะเป็นโรงงาน เอเชีย ประชาชนขายหยัง ขายหมากโมว่ะ ขายหมากโมเนาะ หมากโมน้อย หน่วยน้อยอีหลี <laughs> เท่ากำปั้นนี่ โอ้ ทางนี่ถือว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดะนี่ แล่นได้แล้วเนาะ ต่างแต่บ่ได้เปิดนำใช้เป็นทางการซื่อซื่อ เบิ่งไปจนสุดเลยเนาะว่าเป็นจั่งใด จักหน่อยว่าบ่แล้ววันบ่แล้ว โอ้ พอดีขี่ไกลมานี่เห็นตลาดน้อยแคมทางเนาะ รู้เขาเจ้าขายจั่งใดนี่ ขายผัก ขายขนม ตลาดน้อยแคมทาง ขายหยัง ขายหยัง อู้ ปลาข่อใหญ่
ปลายปลายคอใหญ่ คอน้อยคอใหญ่
เราลงเฟซแล้วเรา
โลเท่าใด
มีเบิด
ลงเฟซแล้ว เราลงนั่นแหละ
โลเท่าใด โลเท่าใด
โอ้ยปลาใหญ่ๆหลายๆ
โลเท่าไหร่
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
อ่า
อันนี้ว่าโลแสนสามเอา
นี่ตอนนี้นะเฟซแล้ว
ป๊า ปลาข่อหลายแท้
เออ
โอ้
เห็นปะ
โลแสนสาม
ไปละมันสิไปก่อนละ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่คักหลาย
นี่นี่ลงลง
โอเคได้เอา
ลงเฟซแล้วลงเราลงเฟซติ๊กต็อกแล้วเราลง
โลสอง
ติ๊กต็อก แล้ว
<laughs>
ครับครับครับ
ยังไกลบ่สิฮอด
โลสองโลสอง
ทางแคมของ จากนี้ไป
บอกก็ดีแต่แคมของก็อยู่
น้ำเพชร
ฮอดแล้วบ่ ฮอดแล้วเนาะ
เออข้างหน้านี่เด้
โอ้ สุด
ไปนี่ก็เป็นแคมของเลยเด้
โอ้ เจ้า
เออ มาจากไส
อันนี้โลสี่สิบ ปลาปาก อื้อ
จืออยู่จือ ฮะ
ตลาดแคมทางเนาะ เพิ่นว่าใกล้สิฮอดแล้วแคมของ ไปนี่หน่อยหนึ่งก็ฮอดละ เอ้า แวะเบิ่งอั่นร้านค้าแคมทางแล้วก็ เดินทางต่อเนาะ ถามเขาเจ้าว่าใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดแล้วว่าซั้น ขายปลาเนาะ เป็นตาซื้อมาเฮ็ดกินอยู่ แต่ว่า โอ้ย ย้านยากเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะย้านยาก ก็เลยบ่ได้ซื้อ <laughs> ตะเว็นกำลังสิตกดิน ห้าโมงแลง ห้าโมงแลงแล้วตอนนี้ นี่มาแต่ไร่แต่นาเนาะ มีดพร้าติดรถไปนำ สะออนทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อ เขตนี้เป็นเขต ดินดำน้ำชุ่ม อุดมสมบูรณ์ ถ้าว่าข้างหน้าเพิ่นว่าฮอดแล้วก็คือว่าเส้นทางนี้สร้างแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อ หลายเดือนก่อนเนาะเราว่าอยากเอารถเก๋งขี่เข้ามา อยากมาเบิ่งเนาะตอนกลับ ตอนกลับมา นี่เริ่มมีเรือนมีหยังหลายๆแล้วเนาะ นี่มีหนองสาไปนี่โอ้คักๆคักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา มีแบบนี้แหละคักหลาย นี่ เฮ็ดร้านค้าเดะนี่ห้องแถวเป็นร้านค้าเนาะขายเครื่อง โอ้นี่เด้ท่านผู้ชม ฮอดเส้นทางแคมป์ของเรียบร้อยเนาะ นี่ จุดนี้เลยโอ้สร้างเรียบร้อยเนาะ เบิ่งเลี้ยวซ้ายหั้นออกไปทางบ้านบักนาวนะบ่รู้ว่า สร้างคือกันบ่ถ้าว่าสร้างคือกันก็ถือว่าแวะทางนั้นก็ได้เนาะ มาทางนี้ก็ได้ มานครหลวงอะนะ ตามเบิ่งนี่กำลังก่อสร้างเดะนี่ กำลังก่อสร้างคือกันเนาะ สี่กิโลเมตรไปนี่นะทางบ่ดีอะ อืมกำลังสร้าง นี่มานี่หน่อยหนึ่งก็เป็นทางยางเลยนี่ จุดอันน่ะ ประตูน้ำ จุด ประตูน้ำเนาะนี่ เปิดปิดเวลาน้ำท่วมน้ำหยังอะนะ นี่เป็นจุดนี้เลยนี่ โอ้ขายปลาน้ำของ นี่นอกจากนี้ไปเส้นทางอันจะเป็นทางยางแบบนี้ไปเบิดเลยเนาะ เข้าฮอดในเวียงจันทน์พู้นแหละ เข้าฮอดในเมืองเลย โอ้จากนี้ไปหอคำสี่สิบห้าหลักพู้นว่ะ โอ้ โอเคท่านผู้ชมเอาคลิปนี้ก็ สิพาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะสำหรับการรีวิวเส้นทาง เชื่อมต่อจากบ้านเวินหา อ่าเส้นทางแคมป์ของเนาะ เขตนี้มันขึ้นกับบ้านนาล่องวะ บ้านนาล่องนี่เด้ บ้านนาล่อง เอาท่านผู้ชมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมคือเก่า ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า